โอเค ลุยกันต่อในวิดีโอนี้ผมขอแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหม ผมรู้สึกว่าผมเล่นเกมนี้ด้วยความโลกขั้นสุดมากๆ เริ่มจากตรงนี้เป็นห้องของเจ้าสารวัตรหมูตุ๋นแล้วเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปตรงห้องที่มีรูปของธิดาชาวสวนอยู่ตรงนี้ ห้องน้องแนทโอเค คือเดี๋ยวอธิบายฟังขอไปตรงนี้ก่อนฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค อันนี้เป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตของเราแล้ว คือเราต้องการเจ้าคีย์การ์ดอันนั้น เพราะในสมุดตั้งแต่ที่เราได้เริ่มต้นมา เขาบอกเอาไว้ว่าใส่เหรียญ3อัน ลงลิฟต์ลงไป ไปที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วไปโผล่ที่ลานจอดรถ แล้วทางออกคือต่อไปจากลานจอดรถนั่นเอง แล้วเจ้าคีย์การ์ดอันนั้นคือคีย์การ์ดสำหรับที่ใช้เปิดลานจอดรถ แต่ว่ามันจะต้องทำแผงวงจรตรงนั้นตรงนี้ให้ได้ก่อน เพื่อที่จะได้เปิดประตูตรงนั้น ดังนั้นนี่เลยจะกลายเป็น เหมือนเป้าหมายในชีวิตใหม่ของเราโอ้ยโย ก็ยังเบอร์เบอร์อยู่ดีตึ๊บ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 โอเคเขาพูดถึง Clock Tower ที่มันยังต้องแบบซ่อมแซมนี่นู่นนี่นี่นั่นอยู่นั่นเอง โอเคแล้วแบบนี้ แต่การจะไปหาชิ้นส่วนมาเปิดตรงนั้นได้มันเลยจะต้องเหมือนกับไปตรง Clock Tower ไปนู่นไปนี่ที่เขาบอกไปมาเมื่อกี้ อันนี้คือกุญแจโพแดง กุญแจหัวใจ โอเค เรามีหลามตัดแล้ว เรามีโพแดงแล้ว หลามตัดใช่ไหมโอเคฮึบ คือที่ผ่านมา 2-3 วิดีโอแรกเนี่ยผมเล่นตามสูตรของแม่หมอ แล้วทีนี้เลยเหมือนกับเราต้องท่องจำมาก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรนู่นนี่นี่นั่นน่ะแล้วพอท่องแบบนั้นมานี่ไงประตูโพแดง มันก็เลยต้องรีบไปตลอดเหมือนเราโลกตลอดว่าแบบเราจะกลัวว่าเราลืมเนี่ยลืมว่าเราท่องอะไรมาบ้างอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มันก็เลยต้องแบบโอ้สวัสดีครับผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับพร้อมสปอนเซอร์ ggkeystore.com เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆทั้ง Steam Wallet Battle.net iTunes Google Plus PSN ง่ายๆแค่เติมเงินสั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง โอเคเปิดกระสุนชะมัดเลยใช้มีดได้ไหมไม่มีมีดครับโอเค เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคอย่างนั้นเราจดใส่กระดาษเอาไว้ได้ไหมแล้วเราก็แบบค่อยเป็นค่อยไปเราจะได้ไม่โลกคือด้วยความที่โลกด้วยความที่กลัวลืมเราเลยเหมือนกับ โอ้ย เราเลยเหมือนกับรู้สึกผิดแม้กระทั่งตอนที่
Fucking hell.
เราวิ่งย้อนกลับทางเดิมด้วยซ้ำเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้ ตอนไหนที่เราวิ่งย้อนกลับทางเดิมไปเพื่อเราไปแบบห้องเก็บของเพื่อบริหารของอะไรเงี้ยเราก็ยังแอบรู้สึกผิดว่าแบบเราทำวิดีโอยืดยาวโดยไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนั้นแต่ที่จริงช่างมันเนาะขอผมค่อยเป็นค่อยไป แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เหมือนกับ ผมต้องมาแบบโลกจำไม่ได้ว่าต้องวิ่งไปทางไหนผมก็เลยใช้วิธีจดใส่กระดาษมาอะไรแบบเนี้ย โอเค gunpowder แบบอร่อย อันนี้คือประตูที่เราไม่มีกุญแจโอเค คือมันจะเหมือนกับมีกุญแจ4ดอกใช่ปะตามจำนวนไพ่อะไรแบบเนี้ยแล้ว Claire จะเจอแค่2ลีออนจะเจอ Claire จะเจอ3ลีออนก็จะเจอ3ซึ่งเจอ3อันไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ ผมจำห้องนี้ได้ ผมจำห้องนี้ได้ ผมเคยดูเขา live stream เขาบอกว่ามันจะมี Licker นั่นเราขอบคุณครับ มันจะกระโดดออกมาหรือว่าไง โอเค นี่คือของที่เราต้องการ เฮ้ย แล้วมันไม่ โอ้มันจะออกอ้าว โอ้ยโย โถย ตายหรือยัง ตายแล้วใช่ไหมโอเคทั้งที่รู้อยู่แล้วเชียวว่ามันจะต้องมาก็ยังแบบนะ โอเค จึ๊กจึ๊กแล้วอยู่ตรงไหนวะเราอยู่ตรงนี้ ห้องสอบสวนสืบสวน อันนั้นคือห้อง อ๋อ ประตูมันเมื่อกี้นี้หรือเปล่า โอเค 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 เราเปิดไปได้ไหม ไม่ได้โดนเลย โอ้ gunpowder แบบธรรมดา โอเค เอาเปิดจากทางนี้ก็ไม่ได้หรอ อะไรฟ้า โอ้ย เราไปยิงเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ กระสุนเหลือน้อยมาก โอเค ขอบคุณครับ ก็ combine ไปสิลูก อ๋อ นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่ ผมนึกว่าเราถอดอันนี้ไปได้ โบโจ โอเค ทีนี้แบบนี้แล้วแบบนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ เราต้องใส่เพชรอันนี้เข้าไป ลงไปในนี้ ทะเดนขอบคุณครับ เฮ้ย แล้วก็ได้ตาตำรวจมา เพื่ออะไรวะ อ๋อ โอเค อ๋อ เป็น USB ตาตำรวจนั่นเอง โอเค ทีนี้เราจะไปที่ห้องของหน่วย Star เพื่อเอา USB นี้ไปเสียบได้แล้ว โอเค เขาจะเล่นให้ มีนู่นมีนี่ไหม ไม่เชิง โอเค เก็บของตรงนู้นแล้ว เรามา โอ้ย ตกใจหมด เรามาตรงนี้แล้ว ทีนี้ดูจากกระดาษ ให้เรา เดี๋ยวเธอกำลังก้มดูกระดาษ โอเค ไปที่ชั้น อะไรเล่า อ๋อ โอเค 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 <laughs> บนหน้าจอผมมีกระดาษเขียนไว้จริงๆนะว่าแบบเจ้าจงไปหาห้องที่มีรูปของธิดาชาวสวน ใช่ โอเค เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ โอเค เรามาจากตรงนี้เนาะ ทีนี้ไปชั้น3ฮึบ เรากลับมาที่สถานีตำรวจแล้วใช่ไหมแบบนี้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องดูว่ามันเชื่อมต่อกันตรงไหน โอ้แผ่นไม้เป็นของค่ะ โอ้ยของมันเริ่มเต็มแล้วด้วยน่ะ ทีนี้ไปทางไหนแล้วทีเนี้ย โอ้ เราเคยมาแบบนี้แล้วเราไม่ได้เก็บหรือเปล่า โอ้ยของเริ่มเต็มแล้ว เราเคยมาห้องนี้หรือเปล่าวะ โอ้ยตกใจหมด โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณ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  โอเค หรือว่าประตูไหนหรือว่าประตูนี้ โอเค ผมเห็นไอเทมแล้ว โอเค ห้องเก็บของ ทางฝันทางโอ้ยเต็มแฮะ ทางฝั่งตะวันออกนั่นไงกุญแจ ไม่ใช่กุญแจประตู มันเงียบเกินไปจนมันน่าพิศวงนั่นก็ประตู โอเคเปิดประตูไม่ออก โอ้ยอย่าโอเค โอเค เอ้ยดีเนี่ยคือ นี่โอ้ยอย่าเมกตัวนะคือถ้าเทียบกับเดี๋ยวนะ โอ้ยอย่า โอ้ มันจุก นี่ โอเคเงาทำให้ผมกลัวกว่าเดิม โอเคคือถ้าเทียบกับลูกซองแล้วเวลาเอ้ยไม่ใช่สิลูกโม่แล้วเวลายิงไปปุ๊บมันเหมือนกับ เป้ามันจะแตกไปพักหนึ่งใช่ปะกว่ามันจะกลับมาเติมเต็มได้โอ้กว่ามันจะกลับมาเติมเป็นจุดเล็กๆได้อีกทำให้เรายิงยากขึ้นแต่อันนี้มันแบบเป็นจุดๆทำให้ง่ายนะเฮ้ยแต่ว่ามุมกล้องมันแคบมากจนทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ยังไม่หมดทำให้รู้สึกว่ามัน ทุกอย่างมันแบบ ตึงเครียดไปหมด อ๋อนี่ไงโอเค โอเคฟันเฟืองอันใหญ่ๆโอ้ยโถเอ้ยทำไงละแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ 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 เราควรจะกลับไปก่อนใช่ไหม นี่มันเป็นแบบนี้ชีวิต กลับไปตรงไหนวะเมื่อกี้เราก็วิ่งผ่านมาแล้วแต่ว่าเราดันไม่แวะหรือเปล่าใช่ไหมตอนที่เรากลับมาจากชั้นล่างเรากลับมาที่ชั้น2ตรงนี้เราสามารถเลี้ยวกลับไปตรงห้องเก็บของของเราตรงนั้นขอบคุณครับโอเคแป๊บหนึ่งนะมันจะต้องวิ่งวนแบบนี้แล้วก็รู้สึกผิดที่มันวิ่งวนแบบนี้ผมขอโทษ แต่ตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันแล้วเราจะเอื้อยๆไปของเราเอื้อยๆเอื้อยๆไปเรื่อยๆเราจะมีภูมิคุ้มกันเราจะไม่รู้สึกผิดในการวิ่งกลับไปเก็บไอเทมเพราะว่าการเก็บไอเทมทำให้เราสามารถกลับมาแล้วเก็บไอเทมได้มากขึ้น โอเค นั่นคือความสุขของเรานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเล่นเกมนี้ โอ้ยกินเนื้อที่2บล็อกด้วยนะ โอเคเมื่อกี้ไม่มีประตูอยู่นะประตูนี้ขึ้นว่าเป็นจุดแดงโอเคเรียบร้อยแล้วมีประตูตรงนี้อีกอันนึง กระดึบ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  เป็นประตู โพแดง โอเคผมอยากจะรีบเปิดให้มันไว้ครบๆเพื่อที่เราจะได้ทิ้งกุญแจได้อะไรเงี้ย อ้าวโอเค โอเคเอาขอบคุณครับ ฮึบ มันจะต้องกึ่งๆไหมอันเนี้ย กึ่งๆไหมหมุนๆเนี่ยแบบแกะกล่องอ๋อนี่ไง นี่ได้ความรู้สึกเหมือนกำลังแกะกล่อง Funko Pop อ๋อมันคือชิ้นส่วนอันแรกที่เราจะใช้ในการเปิดกลไกเปิดกลไกเจ้าวงจรไฟฟ้าที่อยู่ด้านล่างสุดตรงห้องคีย์การ์ดนั่นเองโอเค โอ้ยโอ้ยยา นะเราวิ่งกลับไปเก็บมันไว้ก่อนเพราะเรายังไม่ได้ใช้ โอเค โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอเคฮึบ โอเคแต่ว่าเราต้องไปตรงนี้ต่อไปตรงนู้นต่อเราเหลือช่องเดียวซึ่งน้อยเกินไปโอเคกลับบ้าน โอเคเก็บปุ่มนี้ไปก่อนเก็บตรานี้ไปก่อน <gasps> ลืม ทีนี้กลับไปที่ชั้น3อีกรอบจากโพยของผมบอกว่าให้ไปที่ดาดฟ้าเฮ้ย โอ้ว้าว โอ้ย เดี๋ยวนะมันมีคอปเตอร์ตกกี่ลำกันแน่วะทำไมมันท่วมๆไปหมด โอเคตรงนี้ลงตรงนั้นฮึบ เฮ้ย โอ้ยชอบที่โล่งๆแบบนี้ โอเคแล้วก็เก็บ item เป็นของข้า ขอบครับขอบครับอยากจะมีกระสุน โอเคดับไฟใช่ไหมอยากจะมีกระสุนสักแบบ infinite อะ infinite <laughs> ไม่ได้แบบ20 30หรืออะไรอย่างงี้นะโอเคน้ำมันไหลผิดรูตรงนี้ใช่ไหม ต้องเล่นเกมมาริโอสลับท่อตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นเออตรงนี้เราเปิดได้ไหม ตรงนี้ก็เปิดได้แต่ยังไม่ใช่เวลาใช่ไหม หรือว่าไงฮึบ ฮึบโอเคเฮ้ย โอ้ยผมได้ยินเสียงแล้ว อ๋ออยู่นั่น อ้าวว้าวโอ้ยผู้หญิงด้วยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเกลียดแบบนี้ชะมัดเลยคือมันไม่สะเทือนเลยนะ คือปกติมันควรจะแบบโดนยิงแล้วมันควรจะสะดุ้งถอยหลังนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เฮ้ยผมก็มีดอยู่แล้วนี่นะ สวยเลยมีดหมดเลย เอามีดข้าคืนมา เอามีด มันมีเสียงแผลแล้วเนี่ยใช่ไหมโอเคเก็บมีดได้คือดีโอ้โหมีดลดครึ่งหนึ่งเลยอะไรฟ้าโอ้ตรงนั้นก็มีตัวหรือเปล่าตรงนี้ล่ะ โอ้ตรงนี้มี item มันลุกเรียงว่ะไปเก็บก่อนโอ้ยที่มันก็เต็มขึ้นไปกว่าเดิมหรือเปล่าหมดเลยด้วยนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเก็บของได้ใช่เอาอันนี้ผสมกับอันนี้ โอเค
Seriously?
ผมยังได้ยินอยู่ตรงไหนวะโอ้นี่ไง เดี๋ยวนะผมขอถอยไปตรงบันไดโอ้ย
Hell is up with you?
อายะ โอ้ย อับปับปับปับเฮ้ย มันไปไหนผมไม่ไว้ใจด้านหลังผมเองนะเดี๋ยวนะผมไปเลยได้ไหม น่าจะได้หรือเปล่าไม่ต้องสู้กับมันไม่ผมไม่ค่อยไว้ใจ จ๋า
Bastard.
ทำไมมันไม่เดินมาหาเราวะโอเคไม่ต้องมาละ เรียบร้อยไม่เชิง เฮ้ยอะไรฟ้า
Fuck.
เฮ้ย ตายจริงเปล่า โอ้ย โอเค โอเคนะ หมดหรือยัง ไม่ได้กดดูแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> กดดูแบบนั้นมันคือกดดูไอเทมหรือเปล่า เจอเด้อเจอเด้อ เจอเด้อเจอเด้อ โอเค กดไปซ้ายกดไปขวากดไปหน้ากดไปหลังเท่านี้ใช่ไหม โอเคอย่ามีอะไรโผล่มาเพิ่มเติมเลยไม่ชอบเวลาศพมันขวางบันไดแบบนี้เลยเนี่ย โอ้ย ไม่เห็นได้ผลเลย อ๋อต้องกดใหม่อีกรอบนึงใช่ไหมโอเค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  โอ้ยเชชาพีราชัม พีราชัม โอเค แต่ หมอบอกว่าทำแบบนี้แล้วเราจะไปต่อได้แต่ว่าเราก็ไปต่อได้อยู่แล้วหรือเปล่าเพื่อผ่านประตูนี้ไงไฟมันไม่ได้ผ่านไฟมันไม่ได้ขวางประตูซะหน่อยคือยังไงวะ <gasps> ฮึบ เพื่อความชัวร์ไหนๆมันก็ต้องผสมกันอยู่แล้วหรือเปล่า นี่ โอเค อ๋อ อ๋อโอเค โอ้ย
Jesus, stay back!
โอเค เดี๋ยวนะ ผมควรทำยังไงอะ โอเค อ๋อมันคือตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ไฟมันดับไปทำให้เราวิ่งไปต่อได้โอเคโอเคโอเค ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งถูกทางหรือเปล่าด้วยซ้ำเนี่ย ฮะ อ๋อตรงนี้ main hall ของเราโอเคโอ้ มันตามมาถึงในนี้ได้หรือเปล่า มันต้องเป็น safe room ของเราแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันมีที่ save ใช่ขอบคุณครับ มาวินสวัสดีครับโอเค save ก่อน save ก่อนเพื่อความชัวร์ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยว โอเคโอเค โอเคจัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบชีวิต เฮ้ยผมยังได้ยินเสียงเดินอยู่เลยโอ้นั่นไงบนนั้นเฮ้ยมันลงมาได้ด้วยเหรอโอ้สวยแล้วสิทำไงต่อ เอาจริงปะเนี่ย โอ้สวยแล้ว เอามัน หรือเอาปืนยิงมาเลยดีกว่า โอ้ โอ้ โอเค ห้องนี้ต้องปลอดภัยห้องนี้ต้องปลอดภัยแล้ว โอเค โอเค โอเคDMC Devil May Cry ใช่ไหมล็อกเกอร์ชั้น3 DMC โอเค โอ้ ผมได้ยินเสียงอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเคทีนี้ สวยละสิเราไม่เห็นมันว่ามันอยู่ตรงไหน สองคือเราอยากจะรู้ให้ชัวร์ว่าเราฆ่าตัวเมื่อกี้ไปหรือยัง น่าจะยัง นั่นไงไม่มีศพ โอเคไหม โอเคนะ โอเค โอ้ย โอเคเหมือนผมต้องฟังอย่านะผมต้องฟังเสียงดีๆว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วผมกำลังจะไปตรงไหนผมก็ยังงงตัวเองด้วยนะ DMC ที่ชั้น2 DMC ที่ชั้น2อ๋อไม่ใช่นี่แคป DMC ที่ชั้น3โอเค โอ้ยเดี๋ยวนะไม่เอาดีกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปกลัว เราต้องไปชั้น2ก่อนอยู่แล้วเราไปชั้น2ก่อน อ๋อเราเอาวาล์วออกไม่ได้โอเคไปที่ชั้น2ไปเอา USB เสียบเพื่อเอาปืนใช่ ผมไม่ไว้ใจ โอเค โอเคโอ้ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ <laughs> เกมมันเริ่มไม่สนุกอย่างรุนแรงแล้วนะเนี่ย โอเค เอาไม่ต้องสองอันเหรอ หรือว่าไง ปึ๊บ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  โอเค ปืนเป็นของข้า อ๋อ มันเป็นปืนกลนั่นเอง MQ11 บ้าแล้วพูดไม่เขาเรียกว่าอะไร MQ11 MQ นั่นแหละ มันไม่ควรจะเรียงแบบนี้เนาะ แต่มันเรียงไปก่อนก็แล้วกัน โอเค ไหนไหนไหนอึ๊บ โอ้ยเป้าไม่ดีเลยน่ะ ดูดิ พอเราเล็งปั๊บมันจะต้องรอให้เป้ามันรวมศูนย์ใช่ปะเหมือนกับเจ้าปืน <gasps> ก่อนหน้านี้เลยเนี่ย โอเค จดหมายจากหน่วย Star Member ไปยุโรปกัน โอ้คริสเลดฟิลด์ วันที่ 29 สิงหาคม อ๋อ นี่ไง โปรดบอกจิลด้วยว่าเราโอเคอยู่นะ ทำไมจิ ล
This does not sound like Chris.
โอเค นี่ฟังดูไม่เหมือนเป็นคริสจะเป็นคนเขียนจดหมายนี้เลย แต่ว่ามันอาจจะขี้โม้ตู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 ้ใช่ปะ โอเค มีคนปิดประตูแล้วก็เดินเสียงดัง แต่ว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริง ในอพาร์ตเมนต์ผมเอง <laughs> ผมก็สะดุด โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาของข้าคืนมา ใช่ <laughs> เราควรจะเอาไปเก็บก่อนไหม <laughs> เราใช้สูตรออกเกมเข้าใหม่ได้ไหม ถ้าเราใช้สูตรออกเกมเข้าใหม่เราจะไปโผล่ที่ save ของเรา แต่เราต้องวิ่งผ่านตรงนี้อยู่ดีหรือเปล่า ทำไงนะมันอยู่ข้างนอกนะ อยู่ไหม โอ้ยเราพลังแบบนี้ด้วยนะ โอ้ยเราจะดูยังไงล่ะแบบ แล้วจะออกไปยังไงล่ะแบบเนี้ย โอเค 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 เดี๋ยวนะ ห้องซักผ้า ห้องซักผ้า gunpowder ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ โอเค อ๋อ โอเค โอ้ย แล้วของเราเต็มอีกแล้วด้วยนะ ก็ต้องแปะโป้งเอาไว้ก่อนใช่ไหม หรือเรากินอันนี้เลยดี เรากินอันนี้เลยได้ไหม มันรู้สึกเสียดายไปไหมที่จะกินเลย กินเลยแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมาตรงนี้อีกแต่ว่าเราต้องกลับมาที่หน่วยห้องของหน่วยสตาร์อีกทำไมวะ อ๋อ มันมี USB อีกอันนึงใช่ไหม กินไปเลยแล้วกัน เราจะได้ปลอดภัยด้วยกับชีวิตและทรัพย์สินของเรา โอเค แล้วเราก็เก็บอันนี้เนาะ แล้วเราก็กดแบบนี้ แล้วเราก็กดดูว่ามันทำแบบนี้ได้ไหม คอมไบทำบ้มอะไรเรา อ๋อ มันคือแบบนี้ โอเค ขอเวลาผมแป๊บนึงนะ โอเค ได้ละ เริ่มจาก 6 2 3 5 4 7 1 8 โอเค ผมไม่แน่ใจว่าตึ๊ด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 มันไม่แน่ใจว่ามันจะแรนดอมไหม แต่ละคนไม่เหมือนกันหรือเปล่า หรือว่ายังไง โอเค ได้ปุ่ม น่าจะไปใส่ตรง 203 ได้กระเป๋าเพิ่ม ค่อยยังชั่ว โอเค หมดไหม หมด ทีนี้ ห้องสมุดไหม โอเค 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 โอ้ผิดทาง ผมไปเอาปืนก่อนดีกว่า ผมไปเอาปืนแล้วเราค่อยปิดวิดีโอกัน มาวิน ทำไมมาวินไม่เป็นไรเลยวะ ผมได้ยินเสียงคนเดิน รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
Oh God, no.
<laughs> เข้าใจแล้วทำไมมาวินไม่เป็นไร
What?
โอเค ขอจัดการกับมาวินก่อนได้ไหม โอเค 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 โอ้ย อะไรฟ้า เหมือนมันเดินคอเอียงๆก็เลยดูยาก โอเค ขอบคุณครับ
I'm sorry.
โอเค โอเค เก็บของ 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 ปืนนี้เก็บไปก่อนก็แล้วกันเนาะ รู้สึกว่ามันน่าจะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันน่าจะใช้ มันน่าจะใช้กระสุนเราแบบพลืดไปเลยหรือเปล่า แล้วเราไม่ควรจะใช้กระสุนพลืดไปเลยอะไรแบบนั้น ทีนี้ไปตรงไหนวะ เฮ้ย โถ่ <laughs> เดี๋ยวนะยังตั้งสติไม่ได้เลยว่าเราควรจะไปตรงไหนนะ โถ่ คิดไม่ออกไปทางนี้ก่อนอ๋อโอเคไปใช้ปุ่มแต่ว่ามันจะวิ่งตามเรามาอยู่หรือเปล่า โอเค203เก็บก่อนเร็ว โอเคมีอีกไหม ยังไม่หมดนี่103 103เร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าห้องนี้มันเป็น safe room ด้วยไหมเนี่ย ผมได้ยินเสียงมันเดินแล้วมีด แต่ว่ามันจะจุกเราไหม <laughs> มันไม่จุกใช่ไหมมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น โอเคนี้แล้ว โอเคโอเค โอเค โอเค มันทำให้การเดินสำรวจยากขึ้น 99% นะ โอเค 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 <laughs> ผมอยากจะดูว่ามันเดินไปทางไหนผมจะได้เดินต่อถูกไง มันยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยนะ มันจะไม่ไปเพราะว่าเราไปเปิดประตูใส่มันใช่ไหม โอเคโอเคขอผมเปิดไฟก่อน อ๋อไม่เราจะต้องดูเดี๋ยวมันหนีไปก่อนแล้วเรามองไม่เห็น เอาโซยแล้วสิเราไม่รู้มันไปทางไหนแล้วด้วยแบบเนี้ย ผมพยายามจะหาว่า รูปภาพมันอยู่ไหนรูปภาพที่เราล้างออกมาแล้วเห็นตัวเลข บอกเขาเรียกว่าอะไรวะตัวหนังสือบอก นั่นน่ะ บอกรหัสเนี่ยแต่ว่าเราคงจะเก็บไว้แยกกันกับจดหมายต่างๆใช่ปะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัน อยู่ตรงไหนแล้วด้วยนะ โอเคที่จริงเขาให้ไปหาฟันเฟืองอะไรสักอย่างนี่แหละ เพื่อไปที่ห้อง Clock Tower แต่ว่า ไม่เอาแล้วนะ โอเค มันต้องเป็นอะไรนะ Devil May Cry ใช่ปะถ้าเราจำกันได้ Devil May DMC เหรอ อ้าวเฮ้ย DCM หรือว่าไง โอเค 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 ไม่เอาแล้ว กระสุน แมกนัม เดี๋ยวนะ มันอย่ามาตรงนี้ได้ไหม เพราะว่าผมจะต้องกลับไปทางเดิมก่อน โอ้ย น่ากลัวชะมัด พอดีที่เรา เดี๋ยวนั้นที่เราเคลียร์ซอมบี้เอาไว้แล้วเลยที่แบบเดินได้โดยที่แบบไม่ อ๋อโอเค โดยที่เราไม่โดนอะไร เพิ่มเติม โอเค เฉพาะตอนนี้ เฉพาะวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าเราไปที่ Clock Tower กัน เพราะว่าเรามีฟันเฟือง1อันแล้วใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือฟันเฟืองใหญ่ แปลว่ามันจะต้องมีฟันเฟืองเล็กด้วย แล้วเราจะต้องใช้2อัน3อัน4อันนั่นแหละ เพื่อที่เราจะได้ไปหาเจ้าชิ้นส่วนแบบเนี้ย แบบเนี้ย มาเพิ่มเติมสำหรับไปทำ เก็บคีย์การ์ดออกมา เพื่อที่เราจะได้ออกลานจอดรถได้ โอเคครับผม <sighs> ยุ่งละสิ กะว่าจะจบแล้วแต่ว่ามันไม่จบนะคือตรงห้องสืบสวนสอบสวนตรงห้องที่เราสืบสวนคนร้าย มันขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วแปลว่าเราเก็บเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมห้องที่มี Licker กระโดดออกมาทะลุกระจกเมื่อกี้ตอนต้นวิดีโออะไรเงี้ย ทีนี้ ไปดูเดชคัมภีร์บอกว่ามัน มีโค้ดอยู่ โค้ดที่จะเป็นรหัสตู้เซฟ